สวัสดีครับ วันนี้ก็ผม Plern Zone นะครับ วันนี้อยู่กับเกม Mega Awaken นั่นเอง วันนี้ผมจะมาแจกโค้ดฟรีกันนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันเป็นไงบ้างนะครับ ก็มาติดตามได้ในคลิปนี้เลยแล้วกันนะฮะ ก็ก่อนจะเริ่มคลิปก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยแล้วกันนะฮะ โอเค แล้วก็ โค้ดตรงนี้นะครับ มันเป็นโค้ดที่ ฉลองนะครับ ครบรอบ ขึ้นสัปดาห์ที่สองของเกมนี้ที่เปิดในเซิร์ฟไทยเนาะ อ่ะก็วิธีใส่โค้ดครับไม่ยากเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน เกมนี้เป็นคลิปสั้นๆนะ ก็ไปที่ตัวละครครับ กดที่รหัสของขวัญนะครับ ก็ใส่โค้ดตามนี้เลยนะครับผม ก็จะได้ของรางวัลที่ตัวเกมเขาแจกมานะ พิมพ์ตามนี้เลยนะครับ โอเค แล้วก็กด เปลี่ยน นี่ครับ ก็ จะได้เป็นเพชรนะครับ เพชร สามพัน เลยนะ แล้วก็ shard Pokemon S นะครับผม S บวกสิบอันนะครับ ทองล้านหนึ่ง Universal Shard ห้า แล้วก็ ตั๋วสุ่มกาชาฮูป้า ยี่สิบ ใบนั่นเองนะครับผม ซึ่งค่อนข้างดีเลยนะครับสำหรับผู้เล่นหน้าใหม่ที่เข้ามาเล่นตอนแรกนะครับ แจกเยอะมากๆเกมนี้นะฮะ แจกโค้ดมาเนี่ย สี่ห้ารอบแล้วนะฮะ แบบสุ่มกาชากันจนเบื่อนะครับ นี่ครับ ก็มาสุ่มได้นะ ยี่สิบ รอบเลยนะครับผม แล้วก็เพชร สามพัน นะครับ เอาไว้ทำกิจกรรมได้ ตอนนี้มีกิจกรรมไคโอก้าอยู่นะครับ ก็สามารถยัดเพชรมาเพื่อติดอันดับกันได้นะครับ แล้วก็ในกระเป๋าเนี่ยนะฮะ ก็จะมี shard เห็นไหมฮะ shard Pokemon S บวกแบบสุ่มนะฮะ สิบ ใบนะครับผม อ่ะ กดเลยนะครับ เนี่ยก็จะประมาณนี้นะครับ นอกจากนี้นะครับก็จะมี Universal Shard นะครับ ที่เอาไว้รวม อ่า อัพดาว Pokemon นะครับ ตอนนี้ผมมีอยู่ เจ็ดสิบเก้า นะครับ เห็นไหมฮะ เอาไว้เป็น shard ตัวแทนนะครับ Universal Shard ก็คือไว้ทำดาวของ Pokemon นั่นเองนะครับผม โอเค ผมก็ก่อนจะจากก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ Plern Zone นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจกันนะ แล้วก็กระดิ่งแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆเพื่อใหม่คลิปหน้านะครับผม See you again สวัสดีครับ